ณ ปัจจุบันนี้คนไทยนิยมมาสร้าง DApp กันมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้ต้องบอกว่าเยอะเยอะมากๆนะครับสำหรับคนไทยเนี่ยพอผู้ใช้งานเยอะผู้พัฒนาก็เริ่มตามมา มันเลยทำให้เกิด D application อะหลายตัวมากๆในไทย ซึ่ง D application อะมันก็แตกต่างกับแอปพลิเคชันตรงที่มันเป็น decentralized แต่ว่า DApp อะก็คือคนที่ได้ประโยชน์อะคือทุกคนในระบบไม่ได้เป็นแค่เจ้าของ
ณ เวลานี้เนี่ยนักพัฒนา DApp ในบ้านเราหรือคนเขียนโปรแกรม Smart Contract เนี่ย ในประเทศไทยมีเยอะไหมคะคนเก่งๆ
ตอนนี้จำนวนน่าจะประมาณหลักพันแล้ว น่าจะถึงหลักพันแต่ถ้าแบบเอาหัวกะทิเลยประมาณหลักร้อย
ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ใช่ไหม
ก็ยังถือว่าน้อยอยู่
โอ้ถ้าเราอยากจะเข้ามาทำอาชีพนี้จริงๆเนี่ยคือศึกษาด้วยตัวเองก็ได้
ได้ครับ
คุณผู้ชมคะฐาน Take Note วันนี้นะคะเราจะมาคุยนะคะกับผู้ที่ดูแลในเรื่องของ strategy นะคะของ บล็อกเชนน้องใหม่นะต้องบอกว่าเป็น chain ของคนไทยอะที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานแต่ว่าเขามีจุดยืนที่น่าสนใจมากก็คือว่าอยากจะนำคนไทยนะคะเข้ามาในโลกของบล็อกเชนมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำ DApp นะคะหรือว่า Decentralized Application นะคะ chain นี้เนี่ยคือเป็น chain ที่อำนวยความสะดวกในหลาย ๆ ด้านนะคะแล้วก็เห็นโอกาสเห็นความสามารถของคนไทยนะเราจะไปพูดคุยนะคะกับคุณพีค่ะคุณวีรพัฒน์จึงสมเจตไพศาลนะคะ CSO ของ Rei Chain นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนจริงๆ Rei Chain เนี่ยคืออยู่ในเครือของ Q-Switch
ใช่ครับ ก็เป็นQswitch เป็น Validator Node นะครับ แล้วก็เป็นคนริเริ่มก่อตั้งตัว
ค่ะ
chain นี้ขึ้นมา
ทีนี้ถามก่อนตอนนี้คือจริงๆแล้วคุณพีเองก็ อยู่ในวงการบล็อกเชนมาค่อนข้างยาวนานแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มานานพอสมควรจนกระทั่งมาอยู่ในเครือของ Q-Switch นะคะจริงๆบล็อกเชนเนี่ยณเวลานี้เนี่ยคือถือว่าทั่วโลกเขาก็พัฒนาไปไกลและบ้านเราก็มีหลายๆองค์กรหลายๆธุรกิจที่เขาเข้าไปอยู่ในบล็อกเชนนะคะณปัจจุบันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เข้าไปบล็อกเชนเขาไปทำอะไรบ้างก่อนหน้านี้บูมเรื่องอะไรเวลานี้บูมเรื่องอะไรแล้วอนาคตจะบูมเรื่องอะไร
ก็ย้อนกลับไปตอนที่บล็อกเชนเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ เรียกว่าเริ่มต้นของ Ethereum ก็ประมาณ 2017 อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
คนเนี่ยก็เริ่มมาสร้าง Product สร้าง Smart Contract นะครับ หรือที่เรียกว่า D Application เนาะ ซึ่ง D Application นะมันก็แตกต่างกับแอปพลิเคชันตรงที่มันเป็น Decentralized ลองนึกง่ายๆครับว่า
ค่ะ
ถ้าแอปพลิเคชันอ่ะคือมีตัวกลางใช่ไหมครับ อย่าง Facebook อย่าง
ใช่
YouTube
อ๋อ
นะครับคนมา provide ข้อมูล คอนเทนต์ต่างๆลงไป
ค่ะ
แต่ว่า DApp อะก็คือ คนที่ได้ประโยชน์อะคือทุกคนในระบบไม่ได้เป็นแค่เจ้าของ
อืม คือทุกคนเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วก็ไม่ต้องมีตัวกลางมาคอยจำกัดเรื่องของ
ที่ได้ประโยชน์
transaction หรือว่าควบคุมข้อมูลข่าวสารนี่คือสิ่งที่ต่างกันระหว่าง
ใช่ ถูก
DApp กับแอปทั่วๆไป
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีDApp
ค่ะ
ต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับระดมทุนแล้วก็ล้มหายตายจากไป
อืม ค่ะ
นะครับพอผ่านไปครับช่วงนั้นเนี่ยก็ตลาดขาลงตอน 2017-2018 นะครับแล้วก็กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งใน 4 ปีต่อมาก็ช่วงของการ halving Bitcoin ครั้งใหม่นะครับตอนประมาณ 2021 นะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยDApp
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้ที่เคยพัฒนาเมื่อ 4 ปีที่แล้วก็เริ่มเติบโตเริ่มหาทางของตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเกิด
อืม
พวกเทรนด์ใหม่ก็คือ DeFi นะครับหรือ
ค่ะ
Decentralized Finance เพราะว่าวงการที่มีตัวกลางส่วนใหญ่ก็จะเป็นวงการเกี่ยวกับการเงินใช่ไหมครับทีเนี้ยพอ
อืมใช่
Decentralized มันเข้ามาปุ๊บก็เลยมาจับเรื่องของการเงินก่อนเลยก็เป็น DeFi นะครับนั่นก็เป็นยุคของมันแล้วพอต่อมาก็มันก็มีคำศัพท์ใหม่ที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
GameFi ก็คือเอา
อืม
เกี่ยวกับ Financial ไปจับกับตัวเกมก็
ค่ะ
คือจากเดิมที่เป็นเล่นของเกี่ยวกับ Finance อย่างเดียวก็ไปจับเรื่องของเกมมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับพอ GameFi หลายๆตัว ให้ FOMO ไปแล้วก็อาจจะราคาร่วงราคาตกอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนก็เปลี่ยนมาเรื่องของ NFT เพราะว่าในเรื่อง เกมเนี่ยมันก็จะมี NFT อยู่ในนั้นด้วย
อืม อืมใช่
ใช่บางคนก็เอาเรื่องงานศิลปะเรื่องงานอะไรเงี้ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นเทรนด์ที่ เปลี่ยนเร็วมากๆนะครับ
ไปเรื่อยๆนะ
ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยก็จะเปลี่ยนเทรนด์ทีหนึ่ง
คือแน่นอนว่าเราคุยกันว่าเรื่องของ DApp แอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่บนบล็อกเชนเนี้ยมันมีความแตกต่างจากแอปพลิเคชันหรือว่าการเขียนโปรแกรมในสมัยก่อนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในระบบบล็อกเชนเป็นแบบ
ใช่
decentralized แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของ smart contract smart contract ก็คือเหมือนเป็นการเขียนโปรแกรมแบบหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่ะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าการที่เราจะได้ DApp มาสักแอปหนึ่งเนี่ย smart contract นี้มันสำคัญยังไงคะ
ให้จินตนาการเปรียบเทียบง่ายๆระหว่างแอปพลิเคชันกับ D application เนาะ
ค่ะ
ถ้าแอปพลิเคชันน่ะก็เหมือนกับร้านสะดวกซื้อ
อือฮึ
ร้านสะดวกซื้อที่ต้องมีคนคอย operation ต้องมีคนคอยเก็บตังค์เติมของหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็น DApp เป็นเหมือนกับตู้กดน้ำเราเขียนโปรแกรมทำตามเงื่อนไขเราไม่ต้องไป
ค่ะ
train พนักงานเราไม่ต้องไปบอกพนักงานว่าต้องทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างหรือทอนเงินยังไงเนี่ยก็คือเราเขียนโปรแกรม
อืม ค่ะ
แล้วเราสามารถ Copy ตู้กดน้ำเนี่ยไปทำที่ไหนก็ได้ไปใช้ที่ไหนก็ได้
อืม
DApp ก็เหมือนกันครับ
ค่ะ
พอมันเป็น โค้ดหรือว่า Smart Contract เนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วทีหนึ่งเนี่ยมันสามารถ Copy เอาไปใช้ได้
อืม
ไม่จำกัด
คือพร้อมใช้งานแล้วมันก็จะรันอัตโนมัติ
ถูกต้อง
อืม
มันทำงานได้7วัน 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดนะครับ
ค่ะ อืม
เปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเป็นexchange ทั่วไป Exchange ก็จะมีต้นทุนในเรื่องของค่าเช่าสถานที่
ใช่
ค่าดูแลพนักงานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายใช่
cost ต่างๆ
แต่พอเราเขียนโค้ดครั้งเดียวเสร็จ
อืม
เราก็ deploy ไป ใครสามารถมาแลกเปลี่ยนเงิน
อ๋อ
ก็สามารถทำได้ 7 วัน
ค่ะ
24 ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นมันต้องคิดให้จบใช่ไหมคะหมายถึงว่า Smart Contract นี้จะต้องแบบเขียนออกมาแล้วต้องมั่นใจว่ามันจะสามารถรันได้เองโดยที่ไม่มีข้อผิดพลาด
ถูกต้องครับ
อ่า
ซึ่ง Smart Contract ยุคแรก ๆ ก็จะมีข้อผิดพลาดเยอะ เนื่องจากโค้ดก็เป็นการที่มนุษย์เขียนเนาะ มนุษย์ก็มี error มีข้อผิดพลาดได้ แต่พอเวลาผ่านไปครับพอรู้ช่องโหว่รู้ข้อผิดพลาดมากขึ้นเราก็อุดช่องโหว่อุดข้อผิดพลาดเหล่านั้น
ค่ะ
พอเราเขียน Smart Contract ยุคใหม่ๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมจริงๆ DApp เนี่ยเราสามารถเขียน Smart Contract แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากเลยณปัจจุบันนี้เนี่ยโลกเรามี DApp อะไรบ้างคะที่น่าสนใจ
อ่ะง่ายๆก็ Exchange
อาหลักๆเลยนะ
Lending Protocol ก็กู้ยืมนะครับประกัน
ค่ะ อืม
นะครับตัว NFT Smart Contract นะครับแล้วก็
ค่ะ
Marketplace
อือฮึ
ก็คือแพลตฟอร์มซื้อขาย
ค่ะ
ก็สามารถทำได้ตัวเกมก็ทำ Smart Contract ได้ คือสมัยก่อนอะเวลาเราจะซื้อขาย ID เกมหรือไอเทมในเกมอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีตัวกลาง แต่เนี้ยเราสามารถเอา
ใช่ค่ะ
NFT ที่เป็นไอเทมเนี่ยมาใส่ใน Smart Contract ตั้งราคาปุ๊บ ใครที่มาจ่ายตังค์ตามที่เรากำหนดไว้ ก็จะทำการ Smart Contract ก็คือทำงานอัตโนมัติเลย
อืม
คนที่ซื้อก็ได้ NFT ไอเทมชิ้นนั้นไป
ค่ะ
คนนี้ก็ได้เงินกลับไป อันนี้ก็คือทำงานอัตโนมัติด้วยตัวของมันเอง
อืม จริงๆเนี่ยการพัฒนา DApp ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสของนักพัฒนาในประเทศไทยเหมือนกันในการที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจณปัจจุบันนี้คนไทยนิยมมาสร้าง DApp กันมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โฮต้องบอกว่าเยอะเยอะมากๆนะครับสำหรับคนไทยเนี่ยเพราะว่าประเทศเราเนี่ยเรียกว่าการทำสื่อหรือการประชาสัมพันธ์อะค่อนข้างดีนะคนไทยเล่น Social Media ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีการทำเป็น Influencer ค่อนข้างเยอะด้านเกี่ยวกับ Crypto ด้านเกี่ยวกับ
อืม
DeFi นะครับทำให้คนไทยเนี่ยมีความรู้ด้าน DeFi แล้วก็เป็นผู้ใช้งานค่อนข้างเยอะพอผู้ใช้งานเยอะผู้พัฒนาก็เริ่มตามๆมา
อ
มันเลยทำให้เกิด
ืม
DApplication อะหลายตัวมากๆในไทย
แน่นอนว่าเมื่อเรามีไอเดียแล้วเราพัฒนา DApp แล้วก็ต้องไปอยู่ในแพลตฟอร์มที่เหมาะกับเราแน่นอนว่าต้องไปอยู่ในระบบบล็อกเชนซึ่งตอนนี้ chain มันมีเยอะมากทั้งในไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะอย่าง Rei Chain เนี้ยอันนี้ก็สร้างขึ้นมาอันนี้เพื่อรองรับกลุ่มผู้พัฒนา DApp
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็เริ่มจากการที่เราทำ Q-Switch เนาะแล้ว Q-Switch เนี่ยเวลาจะไป deploy ในchain อื่นๆ chain ต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
เวลา deploy ไปก็จะเจอปัญหาว่ามี error
อืม
แล้วบาง chain เนี่ยก็ไม่มี error กลับมาว่าผิดพลาดที่ตรงไหน
อืม
นะครับเราก็เลยอ่ะงั้นเรา deploy ทำ chain ของตัวเองแล้วกันก็คือไปก๊อปไป fork ของเจ้าอื่นมาแล้วก็ไปพัฒนาเพิ่ม
ค่ะ
ต่อยอดเพื่อให้ตัว Explorer เนี่ยของ chain เนี่ยมันมี feedback กลับมาว่าที่มันผิดพลาดเนี่ยผิดพลาดเพราะอะไร เพราะฉะนั้นตอนนี้ developer ที่มาพัฒนาบน chain ก็คือ happy มากๆในการพัฒนาบน
อืม
Rei Chain แล้วก็
ค่ะ
ค่า deploy หรือค่าอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างถูก
ค่าธรรมเนียม
แล้วก็เวลาที่ใช้
อืม
deploy ก็ค่อนข้างเร็วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไปต่างประเทศบางทีเรา deploy ไปใช้เวลาแบบเกือบวันในการกว่าจะ deploy เสร็จอะไรเงี้ยมันมี error มี bug เต็มไปหมด
ธุรกรรมบางอย่างบางทีมันติดขัดแล้วกว่าที่เขาจะแก้ให้เราหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาบางทีมันช้า
ใช่ถูกต้อง
ในเรื่องของการรองรับนักพัฒนา DApp หน่อยดีกว่า ตรงนี้เนี่ย Rei Chain คือสนับสนุนคนไทยให้เข้ามาใน chain ของเราแล้วก็พัฒนา DApp ถามเลยว่าสนับสนุนยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆสนับสนุนทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับที่อยากจะเข้ามาพัฒนา
ค่ะ
DApp ใน chain นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่รู้จักเราก็จะเป็นคนไทย มันก็จะมี Developer คนไทยเนี่ยเข้ามา อยู่ใน chain เราค่อนข้างเยอะนะครับก็หลายๆโปรเจกต์นะครับก็จะมีการ consult หรือมีการให้คำปรึกษาโดยตรงอยู่แล้ว เช่นแบบอยากจะพัฒนาไปแนวทางนี้เราก็มีให้คำปรึกษาทางด้าน
อืม
Business ด้านการวาง Tokenomics หรือว่าการโปรโมทเนี่ยเราก็จะมีการ matching กันให้มีการ cross กันระหว่างdevelop
ค่ะ
ทีมหนึ่งกับอีกทีมหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าทางภาคธุรกิจนะครับบริษัทหรือร้านค้าอะไรเนี่ยอยากจะ
อืม
ได้ solution ไหนเราก็ match ให้กับ
ค่ะ
developer ที่มีความสามารถ
อ๋อ พูดง่ายๆก็คือว่าคนที่มีไอเดียหรือเป็นนักธุรกิจอยากจะมี DApp Rei Chain ก็จะจับคู่กับนักพัฒนาแอปให้อีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง
ให้คำปรึกษา
ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำว่าเฮ้ยควรจะพัฒนาไปในทางไหน
อะไรแบบนี้
หรือว่า
อ๋อ
ให้เจอกับ Dev โดยตรงเลย
อย่างณปัจจุบันนี้เนี่ยเรามี DApp ในแพลตฟอร์มของ Rei Chain เนี่ยก็ถือว่ามีในมือเยอะมากเหมือนกัน
ครับก็ที่ launch ไปแล้วก็คือประมาณ 10 กว่าเจ้า แล้วก็มีใน
ค่ะ
plan อีกประมาณเกือบ 20 นะครับ
อืม
แอปหลักๆเลยก็จะเน้น real world sector real world use case เกี่ยวกับการทำธุรกิจในชีวิตประจำวันอย่างเช่นPlayd
ค่ะ อะฮะ
Protocol นะครับ
ค่ะ
ก็เป็น payment gateway ลูกค้าจะชำระด้วย Bitcoin Ethereum เดี๋ยวก็จะแปลงไปเป็น
อืม
stable coin ให้กับร้านค้า เพราะหลาย
ค่ะ
ๆ ครั้งเนี่ยร้านค้าต้องไปแลกเองหรือราคามันผันผวนในระหว่างวันเนี่ยก็จะมีความเสี่ยง แต่ว่าทันทีที่ลูกค้าจ่ายเนี่ยก็คือเหมือนสแกน QR code เลยเหมือนพร้อมเพย์เลย
อืม
สแกนปุ๊บ พิมพ์จำนวนเงินเป็นเงินบาทนะครับ จะเลือกเงินเป็น Ethereum Bitcoin เลือกปุ๊บ
อืม
ก็ swap ไปเป็น stable coin หรือว่าเป็น US ดอลลาร์เนี่ยให้กับร้านค้า
ค่ะ
นะครับ อันที่ 2 ก็อย่อยนะครับชื่ออย่อยก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับการรีวิวอาหารนะครับ
อา อะฮะ ค่ะ
ก็รีวิวปุ๊บได้โทเค็นเอาโทเค็นเนี่ยไปซื้อคูปองแลกเป็นส่วนลดร้านค้าร้านอาหารได้
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง use case นะครับสปีดโบ๊ทที่พูดไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร้านค้าไหนที่อยากจะมี NFT อยากจะมีแบบแจกลูกค้าของตัวเองก็สามารถเข้ามาสร้างได้โดยที่ต้นทุนถูกๆมากๆนะครับ
อืม ค่ะ
มี Research นะครับเป็น ใบปริญญานะครับ confirm เพราะว่าทุกวันนี้ยิ่งอาชีพหมอหรือพยาบาลเนี่ยมีการปลอมค่อนข้างเยอะ
ค่ะ เออ คลินิกเถื่อนอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าพอมันเป็นใบ
ค่ะ
physical มันสามารถ Copy หรือปลอมแปลงได้แต่ถ้าเราสามารถไปสแกน
ใช่
QR code ดู confirm อยู่บนบล็อกเชนเนี่ย
อืม
รู้วันที่ที่ได้รับใบปริญญาชื่ออะไรใครเป็นคนออกให้อันนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของความโปร่งใสได้
ค่ะ อันนี้ลิงก์กับมหาวิทยาลัยไปบ้างแล้ว
ก็จะมีม.รังสิตกับมช.นะครับที่
อา เชียงใหม่
ใช่ที่ทำอยู่ในตอนนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งแหละ
ตัวอย่างหนึ่ง
ของ DApp ที่อยู่ใน Rei Chain นะคะก็ถือว่าเยอะแล้วอนาคตก็น่าจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นตัวกลางในการ matching ให้ทีนี้ในฐานะที่เรา เป็นผู้ดูแลระบบนะคะดูแลแพลตฟอร์มบล็อกเชนของเรานะคะ ถ้าจะให้คำแนะนำกับคนที่สนใจอยากจะมี DApp เป็นของตัวเองอยากจะเข้ามาในระบบบล็อกเชนมีอะไรจะแนะนำเขาบ้างคะ
ก็ด้วยความที่ DApp เนี่ย มันต้องมอง User เป็นหลัก เพราะว่า DApp มันคือ Decentralized
ค่ะ
เราอย่ามองว่าผลประโยชน์ของเราเป็นหลัก แล้วก็อย่างที่2ก็คือในเรื่องของ Operation พยายามลดในเรื่องของ Operation ให้ไปได้มากที่สุด
อืม
เพราะว่า ในโลกของ Decentralized อะทุกคนต้องสามารถทำ แบบอัตโนมัติด้วยตัวเองได้
อือฮึ
ไม่มีใครต้องมานั่งตอบคำถามอะไรเยอะแยะ คือในเรื่องของ Operation อะตัดไปได้เลย
อ๋อ เพราะฉะนั้นมันต้องย้อนกลับไปที่ Smart Contract
ใช่
ต้องคิดให้ดี
ถูกต้อง
โอ้
ในความรู้เรื่องของการ develop
ค่ะ
เรายังต้องมีความรู้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ แบบกลไกราคาอะไรเงี้ยพอสมควร
อืม ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเขียนแอปขึ้นมา เราอาจจะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องเศรษฐศาสตร์ ก็อาจจะมีช่องโหว่ในมุมของ
อืม
Tokenomics ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของคนที่จะมาพัฒนา DApp เนี่ยอย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นนะว่าจะแตกต่างจากคนที่เขียนโปรแกรมคอมในสมัยก่อนคือ DApp จะต้องรู้ในเรื่องของบล็อกเชนแล้วเมื่อกี้ที่คุณพีบอกก็คือจะต้องรู้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ด้วยเหมือนกัน
ช่วยด้วยเหมือนกัน
อืมณเวลานี้เนี่ยนักพัฒนา DApp ในบ้านเราหรือคนเขียนโปรแกรม Smart Contract เนี่ย ในประเทศไทยมีเยอะไหมคะคนเก่งๆหรือว่าอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เนี่ยต้องไปเรียนที่ไหน
ตอนนี้จำนวนน่าจะประมาณหลักพันแล้ว
อา
น่าจะถึงหลักพัน แต่ถ้าแบบเอาหัวกะทิเลยประมาณหลักร้อย
ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ใช่ไหม
ก็ยังถือว่าน้อยอยู่
โอ้
มันจะเหมือนสมัยก่อนเลยที่แบบยุคแอปพลิเคชันเฟื่องฟูอะไรเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวคนก็จะเริ่มเข้ามาศึกษา ก็จะมีหลายมหาลัยที่
เริ่มมีหลักสูตร
เปิด หลักสูตรเกี่ยวกับบล็อกเชนแล้วเหมือนกันนะครับหรือว่าในการเรียนออนไลน์ก็มีแล้ว
ค่ะ ถ้าเราอยากจะเข้ามาทำอาชีพนี้จริงๆเนี่ยคือศึกษาด้วยตัวเองก็ได้
ได้ครับ
ตลาดก็ยังเปิดอยู่สำหรับคนที่แบบเอ้ยมีความรู้ไปศึกษามาก็สามารถไปทำงานในบริษัทที่เขาเปิดรับได้
ถูกต้อง คือจริงๆต้องบอกว่า
อ๋อ
Smart Contract ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ก็คือถ้าเรามีพื้นฐานด้านการเขียนโค้ดมาอยู่แล้ว
อืม
มันก็คือการรวม Database กับ Backend เข้าด้วยกันแค่นั้นเอง
ค่ะ ทีนี้วางเป้าหมายของ Rei Chain ยังไงบ้างนะนอกเหนือจากการที่เรารองรับกลุ่มผู้พัฒนา DApp แหละเรามองการเติบโตของแพลตฟอร์มเราหลังจากนี้ยังไงบ้างคะ
ในเฟสในช่วงแรกอะครับ เราก็จะมองในเรื่องของการเอาภาคธุรกิจ ร้านค้า ร้านอาหาร โรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่บล็อกเชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีหรือว่าจะเป็นระบบแต้มที่สะสม
สะสม point ทำโปรโมชั่น
สะสม point ใช่ คือการที่เนี่ยเราเอาเรื่องของ point เนี่ยเป็นชูเป็นจุดเด่นจุดหลักของเรา
ค่ะ
เพราะว่าpoint เนี่ยปกติก็จะมีระบบ CRM เก็บแต้มใช่ไหมอันนั้นก็จะเป็นแบบ centralized แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บแต้มอยู่บนบล็อกเชนนะครับเก็บแต้มเป็นโทเค็น
ค่ะ
user มีอิสระมากขึ้นในการใช้แต้ม
ค่ะ
บางที user เก็บแต้มไปก็ลืมว่าอ๋อมีแต้มอยู่ในเจ้านี้หรือร้านนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยสนใจเรื่อง CRM เรื่องแต้มเท่าไหร่ แต่พอเก็บแต้มอยู่ในบล็อกเชนปุ๊บ user สามารถเอาแต้มไปแลกเป็นแต้มของร้านอื่นได้
อ๋อ
user สามารถเอาแต้มไปขายเป็นเงินเอามาใช้ได้ก็เหมือนแบบไปซื้อร้านนี้แทนที่จะได้ส่วนลดก็ได้เป็นแต้มแต่แต้มนั้นก็คือส่วนลดเพราะมันเอาไปขายได้
ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณนี้มันก็จะเกิดแบบนี้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะเน้นให้ทั้งภาคธุรกิจและ
ค่ะ
User เนี่ยเข้ามาใช้บล็อกเชนแล้วในอนาคตเนี่ยเรามองว่าสุดท้ายแล้วอะMetaverse
ค่ะ
ยังไงก็เกิดขึ้น
มาแน่นอน
ใช่ เพราะว่า experience ของการช้อปปิ้งการ ท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปคนก็จะเริ่มกระโดดเข้ามาสู่
ใช่
Metaverse เหมือนกับที่เกิดขึ้นในหนังเรื่อง Ready Player One นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแต่งตัวเตรียมความพร้อมให้กับภาคธุรกิจแล้วก็ User ให้พร้อมเข้าสู่โลก
ค่ะ
Metaverse ในอนาคตครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่จะช่วยส่งเสริมศักยภาพนะคะในภาคธุรกิจนะคะให้เข้าสู่โลกของบล็อกเชนมากยิ่งขึ้นนะคะยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณพีมากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเรานะคะในฐาน Take Note นะคะจาก Rei Chain นะคะคุณพีขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ